สวัสดีครับ ผม ตามสัญญาครับผม วิธีข้าม โซน Line นะครับ ด้วยวิธีการเปิด VPN นอก สำหรับวิธีนี้ จะต่างกันกับวิธีที่ผมลงไปครั้งที่แล้วตรงสร้าง VPN นะครับ จะสร้างอีกแบบหนึ่งง่ายกว่า ครับผม ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ล็อกอิน Line ด้วยเบอร์โทร ให้ทำการ ลบแอป Line แล้วโหลดลงมาใหม่ นะครับ ผมจะไม่ได้ไม่ทำให้ดูนะครับ ผมจะสอนสร้างแค่ VPN อย่างเดียว ไปดูกันเลย ปึ๊บ เปิด เบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ Chrome หรือว่า Safari ก็ได้ แล้วก็ เปิดเว็บนี้ จะเป็นเว็บนอกนะครับ ของญี่ปุ่นโดยเฉพาะ ซึ่ง เราจะต้องมาสร้างเอง กำหนด VPN เองนะครับ อ่า ถึงหน้านี้แล้ว ให้ทำการ นี่นะครับ ตรง ช่องนี้ ให้ทำการใส่อีเมลนะครับ อีเมลอะไรก็ได้ของเรา ใส่อีเมลเสร็จแล้วก็ นี่นะครับ ติ๊กถูกไว้ แล้วก็กดสีชมพู อ่านไม่ออกครับ <laughs> อ่า เรียบร้อยครับ แล้วก็กดสีชมพูอีกทีหนึ่ง อ่า อีกทีหนึ่งครับ ครับผมพอถึงขั้นตอนนี้ก็ ให้ออกนะครับ ไปเช็คที่เมลเรา ดูดิว่าจะมีมาหรือเปล่า อ้าว มาไหม นี่นะครับ มาแล้ว เข้าไป ยืนยันอีเมลนะครับ เข้าไปกดยืนยันปุ๊บ มันก็จะมาที่นี่ อีกครั้งหนึ่ง ครับผม พอแล้วก็ออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาที่เมลเหมือนเดิม มันจะส่งเมลมาให้เราอีกฉบับหนึ่ง ก็เข้าไป ตรงนี้นะครับ ที่เราจะต้องเอาไปใช้ นี่เลย user password แล้วก็ server นะครับ เรียงไว้ ใครขี้เกียจพิมพ์จำไม่ได้ก็ copy เอานะครับ ง่ายๆ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ setting ไปที่ วี พี เอ็น นะครับ add วี พี เอ็น เลือกเป็น พี พี ที พี นะครับ ตรงนี้ช่องแรกให้ใส่ชื่อ วี พี เอ็น นะครับ เอาเป็น Japan สองแล้วกัน Server เมื่อกี้อะไรวะ สองสี่จุด จุดอะไรวะ สักครู่นะครับ สองสี่ อ้าว อันนี้นี่วะ copy เลยนะครับ ขี้เกียจ วาง Account ก็ใส่อีเมลเรานะครับ ที่ลงไปเมื่อกี้ Password ก็ Password Password ก็นี่นะครับ Password ตรงนี้เลย อันกลางครับ อันกลาง ลองดูดิว่า Copy ได้เปล่า เรียบร้อยครับ กรอกตามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เซฟ เหมือนเดิมครับผม ถ้าจะเชื่อมต่อ วี พี เอ็น แนะนำให้ปิด Wi-Fi นะครับ ปึ๊บ กลับมาที่เดิม นี่นะครับที่ผมเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ Japan สี่ ลอง ลองเชื่อมต่อดูครับ Connect ติดไหม ว่าไม่ติด สักครู่ครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ หรือว่าจะ copy password ไม่ได้เนาะ สี่ P A D สอง เอาใหม่ครับผม เอาใหม่ กำ ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เซิร์ฟเวอร์อาจจะเต็ม หลักๆก็ทำตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ที่เหลือก็ อยู่ที่การ connect แล้วแต่ช่วงเวลาครับ แต่ผมว่าตัวนี้จะ connect ง่ายกว่าตัวตัวที่แล้วนะครับ ที่สอนไปครั้งที่แล้ว ต้องใจเย็นๆนิดนึง โอ้ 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 ไม่ติด ลองดูดิ ผิดพลาดทางเทคนิคอย่างแรงครับผม ก็ แนะนำให้ เชื่อมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ติดก็ลอง ลองทิ้งไว้สัก ชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็ลองมาต่อดูใหม่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น VPN ฟรี คนใช้เยอะครับผม เหมือนจะติด เหมือนจะติดนะครับ โอ้โยโย่ช้าจุง ไม่ติด ตัวตัว ตัว Japan Meet ข้างล่างผมก็สร้างด้วยวิธีเดียวกันนะครับ ตอนกลางวันยังเชื่อมติดง่ายๆอยู่เลย สงสัยจะไม่ติดนะครับ เอาเป็นว่าทำตามนี้นะครับ work แน่นอน ก็หาเวลาเชื่อมต่อดู สงสัยมัน มันจะดื้อครับ ไม่ติด ยังไงก็ไม่ติด ก็เหมือนเดิมนะครับ หลักๆ ไม่ติดช่างมันครับ อ่า ดูที่ Account ให้กดลิงก์กับ Facebook นะครับ แล้วก็ Phone Number ไม่ต้องใส่นะครับ เท่านั้น ถ้าใครใส่แล้วก็ทางเดียวครับ ลบแล้วลงใหม่ครับ ครับผม ลองอีกที ไม่ติดก็ไม่ติด โอเคครับ มันไม่ยอมติดครับผม ช่างมัน ไม่ติดสักอันเลยครับ ก็โอเคครับผม หลักๆ เท่านี้ครับ แนะนำให้ติดธงไว้ก็แล้วกันครับ สำหรับตัวนี้ ใช้ได้ตลอดครับผม สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็เสร็จสิ้นครับ อาจจะ <laughs> ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ต่อไม่ติด ครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามฟังและรับชม